วันนี้มีภารกิจเร่งด่วนหน่อยอยากไปร้านโมโตอินสติงนะตอนเย็นๆแล้วแต่ขออนุญาตแฟนบอกให้กลับทุ่มนึง ออกหกโมงกลับทุ่มหนึ่งดูดิมันจะทันไหม ก็จะไปดูแต่ เสียงแต่หน่อยเพราะเสียงแต่เดิมมันปิ้นปิ้นอยากให้มันแป้นแป้นอ่ะมันเบามากเลยบีบทีเขาไม่รู้หรอกว่าเรามาเพราะท่อคันนี้ก็ไม่ได้ทำนะรถท่อเดิมเวลาบีบเตือนเขาเขาจะได้ได้ยินไง มันเบาจริงมันเบาแบบเบาจริง ไม่ใช่ว่าอยากให้มันโวยวายนะแต่มันเบาเกินเพิ่มเสียงนิดนึง มันก็จะรีบๆนิดนึง กลับไม่ทันโดนลงดาบอีก <laughs> น้ำมันเหลือน้อยแล้วต้องแวะเติมซะหน่อยนะ
เห็นสายตาที่เธอ มองฉัน
จะครึ่งแล้วยังไม่ถึงร้านเลยกู ตอนเย็นเมืองพิษโลกก็รถติดเหมือนกันนะ ตะกี้เขาเรียกอะไรนะแยกวุ่นวาย เพิ่งรู้ที่มานึกว่าตอนแรกนึกว่ามันเป็นชื่อที่เขาตั้งกันอ๋อ มันถูกเรียกเพราะว่ามันวุ่นวายเมื่อก่อนมันไม่มีไฟแดง แล้วมันก็แบบต้องวัดใจกันอะจนรถติดไปทั้งเมืองเงี้ยเออมันก็เลยเรียกว่าแยกวุ่นวาย เพิ่งมาอยู่นะเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาเรียกกันอย่างนั้น แยกมี story เห็นคลองเตยป่ะคนตัดเตยใส่คลองแล้วก็ไปตันที่คลองตันเฮ้ยใช่ป่ะวะ อืมเอาตอนเย็นก็เอาเรื่องกันในแถวเนี้ย ติดยาวเหมือนกันนะ แต่มันก็จริงๆมันก็ไม่ติดจากรถมันจอดเลนซ้ายไงของเขาก็จอดได้แหละแต่ว่ามันทำให้รถติดเพิ่มขึ้นถ้ามันมีสองเลนแบบไม่ต้องกักก็คงไวกว่านี้นิดนึง ถึงแล้วโหร้านไกล กลับแล้ว deadline กลับไปทันเวลาที่สั่งแต่ขอร้องไปแล้วว่าอย่าทำร้ายฉัน เหมือนตำแหน่งไม้มันผิดพลาดนะมันจ่อปากเกินคือตอนนี้เหมือนอมไม้อยู่ เกินไป ต้องกลับไปปรับใหม่ ปฏิบัติการเร่งด่วนขออนุญาตไปด้วยความเร็วสูงนิดนึง โอ้โหมาแรงเยอะมาก กูวันนี้ฆาตกรหมู่แล้วกู เมื่อกี้ที่ร้านเขาเขาดูให้แล้วนะแต่ลมเนี่ยมันมีสอง สองยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งอะไอยี่ห้อ Mox M O C C ทักอย่างเนี่ยแม่งอันละร้อยห้าสิบเสียว มันจะมีปัญหาป่ะใส่กับรถเนี่ย ก็เลยดูยี่ห้อดีหน่อยเขาบอกมีเปียทีเนี้ยเปียเวลาใส่เนี่ย มันต้องใส่คู่ มันใส่เดี่ยวไม่ได้ อืมออกโคตรพลาดอีกแล้ว อืมถึงมอนอแล้ว เลย deadline แล้วกูหลังลายแน่นอน เอามันไปเคี่ยนสิบฝ่าย อุโมงค์แห่งความกระหึ่ม รถคันไหนท่อดังมาแล้วโอ้ยปวดหู ห้าร้อยเอฟต่อวะ ไป ตรงเนี้ยถ่ายไปก็ไม่เห็นอะไรแต่เดี๋ยวจะพยายามให้ดูว่ามันมืดขนาดไหนแถวบ้านเดี๋ยวโอ้ยมืดมืด ขับเร็วไม่ได้ด้วยแถวนี้มืด วิ่งเซตล่างดีกว่าข้างบนไม่มีไฟอันตรายกลางคืน โอ้โหหลุมบ่ออือหือ หลุมบ่ออือหืออือหือ ด้านล่างยังพอมีแบบหลอดไฟบ้างอะไรบ้างข้างบนนี่มืดตึ๊บ แต่หลุมเยอะหน่อยข้างล่างเนี่ยหลบหลุม มืดตึ๊บ โอ้ยขออนุญาตกราบปลาตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่มีอะไรให้ดูแล้วมืดๆไม่มีอะไรเนาะผมตัดเอาดีกว่าบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับ